วันนี้ครับเราสาธิตวิธีการปามีดสั้นฮะมีดสั้นที่ดีก็หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดก็สักขนาดนี้กำลังดีนะฮะก็พันด้ามไปนิดนึงนะครับเป็นมีด ทั่วไปที่ขายแถวตลาดนัดหรือว่าตามงานวัดอะไรก็มีฮะเป็นทรงนี้ น้ำหนักกำลังดีเหมาะกับการปานะฮะทีนี้เรามาดูวิธีการปานะครับเริ่มจากวิธีการยืนก่อนเราต้องวัดเป้าครับ เป้าที่ใช้เป็นต้นไม้หรืออะไรก็ได้อันนี้เราฝึกเพื่อให้เด็กเกิดความแม่นยำเป็นต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็วาง หลังชนเป้าก้าวไป5ก้าวครับ1 2 3 4 5 9ปกติกับหลังหัน ในท่าทางการยืนเราก็ยืน คนถนัดด้านขวาก็ซ้ายอยู่หน้านะฮะ เท้าขวาอยู่หลังการปามองที่เป้านะครับเล็งก่อนฮะจริงๆถ้าคนชำนาญก็ไม่ต้องเล็งมากยืนตามจุดได้เลยนะครับเราชี้ไปก่อนเราจะปาไหนวิธีการยกมีดเราจะไม่สะบัดจากหลังนี้นะครับ เราขว้างนะฮะเราจะใช้ให้มีดมันหมุนควง ครับเข้าสู่เป้าหมายดูรอบแล้วก็ปรับรอบไปเรื่อยครับผู้ที่ฝึกใหม่ๆอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนี่ฝึกประจำนะครับวิธีปาคือเรายืนถ้าถนัดขวาก็ซ้ายอยู่หน้าครับ ให้ตรงตัวเราตรงกับเป้านะครับ วิธีการยกมีดเราจะยกนะครับขึ้นเหนือศีรษะนะฮะแล้วก็สะบัด ชี้ไปที่เป้าที่เราจะปาพยายามปล่อยมีดให้ออกจากมือนะครับ เป็นจังหวะที่ตวัดควงไปนะไม่ใช่การโยนไปทั้งแท่งนี้นะครับหรือการพุ่งไปอย่างนี้เราปล่อยมีดสะบัด อันนี้คือจุดเห็นไหมฮะ จุดที่เรา จะวางเท้าติดได้นะครับทีนี้เราก็จำจุดเราไว้สมมติว่าจุดนี้ตลอดปุ๊บเราก็ปา มันก็จะติดตลอดนะครับเพราะว่ารอบเราได้แต่ละคนไม่เท่ากัน เห็นไหมครับมันจะติดตลอดแต่ถ้าเราขยับจุดเปลี่ยนปั๊บ รอบมีดไม่ได้ นะฮะง่ายๆแค่นี้ครับเดี๋ยวมาดู5เล่ม6เล่ม ว้าว ไม่ต้องเล็งมากครับโอเคครับ